ในโซเชียลนะผมถามงี้ก่อน ไม่เคยรู้เรื่องราวของถุงยางอนามัยกันบ้างเหรอ
ต้องถามทางแม่เขา
ต้องถามเขา
เพราะเขาเป็นคนดูแล
หนูบอกแล้วหนูบอกลูกหนูแล้วเรื่องนี้สอนแล้วแต่ไม่ฟัง
มันต้องบอกทางฝ่ายชายก็ต้องคุณไปบอกเรื่องไปถามทางบ้านนี้ไม่ได้บ้านคุณเป็นผู้ชายอ่ะแม่เคยสอนลูกไหม
บอกค่ะ
ว่าเองไปได้อะไรใครต้องใส่ถุงยางอนามัยเพราะถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยก็ต้องใช้ถุงยางอนามัย ถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ทางโรงเรียนเขาก็สอนค่ะ
มันไม่ใช่แค่โรงเรียนนะ มันต้องที่บ้านก็ต้องบอก มีเคยคุยไหม
เคยคุยค่ะ
เคยคุยใช่ไหม
ว่าอย่าทำให้เขาท้องอะไรเงี้ยเคยคุยกับลูกสอนลูกเนี่ยถ้าเขาท้องแล้วต้องรับผิดชอบค่ะ เคยสอนลูกอย่างนี้
แล้วทางฝั่งนี้ล่ะ
โม
โมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เขาไม่ใช่เด็กนะก็โตแล้วโมแล้วตอนที่โมมีสัมพันธ์อ่ะโมไม่ได้มีการบอกฝ่ายชายเขาเหรอ
บอกค่ะ
ว่าเอ้ยต้องใช้ถุงยางอนามัยนะ
บอก
แต่มันไม่ฟัง แล้วเราทำไมแล้วเราก็ไปยอมมันอีกใช่ไหม อ่ะโอเคไม่เป็นไรอันนี้มันเรื่องมันลึกๆมันไม่ดีเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันในสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารให้คุณผู้ชมมาฟังหรือบ้านนี้ฟังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดไม่พร้อมที่จะมีเด็กเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้ถุงยางอนามัยคือต้องมีการวิธีการในการคุมกำเนิดอย่าไปมั่นอกมั่นใจว่าคุณสามารถหลั่งข้างนอกได้ แล้วจะไม่ท้องคุณสามารถมีน้ำอดน้ำทนได้มันใช้ไม่ได้นะผมบอกเลย อย่าไปคะนองขนาดนั้นและสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ มานั่งไล่แก้ปัญหากันนะ คนนี้กำลังท้องที่ต้องคลอดต่อไปลูกแม่อีกคนนึงคลอดลูกแล้วอายุ15ถูกไหมเนี่ยก็ท้องนี่แล้วปัญหามันจะตามมาแล้ว
ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นใครรู้ไหมแม่รู้ไหม รู้ไหมรู้ไหมปัญหาเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นกับเด็กที่จะคลอดมา
เกิด
ความไม่พร้อมนะครับ
ความไม่พร้อม คุณถึงต้องมานั่งมีปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหม ท่านปล่อยเด็กไปอยู่บ้านนี้ไม่ได้หรอกเพราะบ้านนี้มันอยู่ในบ่อขยะป้าฉันไม่ให้เด็กไปอยู่
ค่ะ
มันไม่มีความพร้อม
ไอ้นั่นพูดเกินที่บอกขยะไม่ใช่เลย
ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้น
ไปดูได้
ประเด็นมันคือต้องไปแก้ตั้งแต่ต้นเรื่อง
พมลงไปดูแล้วด้วยเมื่อวานเนี้ย